เอาละครับไปที่ช่วง Clip of the Town นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับสีสันวันคริสต์มาสนะครับคุณยายวัยแปดสิบปีโชว์ลีลาแดนซ์ฉลองกันสุดซึ้งสุดท้ายเป็นลม
<laughs> ซึ่งจังใดค่ะเขามั่นแหม
เอาเป็นลมไหม
<laughs>
ฉลองคริสต์มาสนะครับสุดซึ้ง ไม่มันแมวเลย
เพราะว่าสุดมั่นกับว่าสุดมั่นเลยเว้ยเออสุดซึ้งพะนะ
เป็นเพลงเสา
สุดท้ายเป็นลมเลย
ซึ้งว่าเกือบตาย เพราะว่าเร็วๆห่วยแต่บ่ได้สู่กูอ่านข่าวกับแม่ยายแก้วกับพ่อใหญ่หลักเด้อโอ้ยทุกข่าวต้องมีเดดแอร์มึงเคยเห็นบ่สิ
เออ
มึงเคยอ่านกับเล่าบ่
เฮ้ยสามสอง
ส่วนคลิปต่อมาคุณผู้ชมจะพาไปดูเขาบอกว่าคุณพ่อท่านหนึ่งคุณคืออัดคลิปทำร้ายร่างกายภรรยาภายในรถยนต์โชว์ลูกด้วยคุณ
อืม
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะพวกพักพวกพักหรือเขาเอฟเฟกต์นะ <laughs> เขาต้องมีเอฟเฟกต์ดิถ้านั้นว่ามีเอฟเฟกต์บ่ได้เด้
อืม
เดี๋ยวมันกัน
พวกพวกพัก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 พวกพักพวก
ตื่นอีผีอีปัวมึงกลัวมันกลัวเสียงวะ
คือตื่นข่าวแถวพวกนึงไหม
ตื่นตัวเพราะว่ายังไม่ตีย่านเดี๋ยวของกดไปถืออันนี้ไหมมองอันนี้ไหมก็เลยระวังไหม
Wow.